นะครับ แปลงนี้ใช้วิธีการปั่นฟางสด
ใช่ครับแปลงนี้ฟางสด
ข้อดีคือย่อยง่ายสลายไวนะครับ แล้วก็สามารถทำนาต่อได้เลย สำหรับพื้นที่ที่ต้องทำนาหนีน้ำท่วม
ใช่ใช่
นะครับ ไม่ต้องหมักฟางนะครับ ไม่ต้องเผาฟาง
แล้วสังเกตดูครับมีครับนะสังเกตดูเลยว่ามีฟางลอยไหมไม่มีฟางลอยครับแล้วเราก็ดูรากนะครับเราจะถอนรากให้ดูครับเนี่ยคืออาทิตย์สมบูรณ์ เนี่ยคือได้เริ่มติดเขียวปุ๊บเราจะถอนรากให้ดูนะครับ นะครับรากยาวเริ่มขาวเลยครับเนี่ยแค่อาทิตย์เดียว รากข้าวเริ่มขาวเลยครับ คือจะสมบูรณ์แหละ
อันนี้ก็คือรากเกิดใหม่
รากเกิดใหม่แล้วครับยาวและขาว
ต้นกล้าสละรากเก่าแล้ว
ใช่ เห็นไหมครับดูแล้ว
อันนี้ก็พิสูจน์ได้ว่า
แล้วก็เอี่ยม
ไม่
ไม่มีการเมาตัวฟางเนี่ยดูต้นข้าว ที่เหลืองๆนี่คือมันจะเหลืองที่แรกคือดำปักดำใหม่ปกติต้องเหลือง
ครับ
เหลืองปกติอยู่แล้วแต่เนี่ยเริ่มแล้วนี่3 วันเริ่มจับเขียวแล้ว
ครับ ขออนุญาตครับ
ได้ครับดูรากความรากยาว มาหากินได้ลึก
กินได้ลึก
รากขาวสมบูรณ์ ดูเลยครับรากไม่มีการว่าเมาฟางไม่ต้องห่วงเลยว่าเมาด้วยเมาไม่มีการเมา
ตอนนี้ข้าวมัน ออกรากใหม่
ใช่ออกรากใหม่
นะครับ อันนี้ดูกันชัดๆเลยนะครับสำหรับเทคนิคการปั่นฟางสดนะครับ
เนี่ย ใช่
ยืนยันนะครับว่าไม่มีอาการเมาตอซัง
แล้วก็ต้นข้าวสมบูรณ์ไหมครับดูครับไม่มีเลยเอี่ยมกกเกิกเอี่ยมหมด